ล้อเล่นค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ เห็นแบบนี้จะมาพูดเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เข็มอยู่นี่เข็มอยู่นี่นะคะ ก็คือขอมาเมาส์มอยคนไข้นิดนึงนะคะ จริงๆก็ไม่ควรจะมาเมาส์นะคะ แต่บังเอิญว่าได้รับคำถามนะคะ จากแฟนเพจในคลินิกเยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับการฉีดโบท็อกค่ะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเข็มที่จะเห็นหมอใช้กันอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้มาพูดถึงเข็มหรืออะไรนะคะ แต่เรามาพูดถึงคำถามของคนไข้ที่ถามกันเยอะมากว่า หมอคะ ฉีดโบท็อกแล้ว หน้ามันจะเรียวไปเลยไหมคะ ค่ะ น่าจะเรียวไปเลยไหมนะคะ เรามาตอบคำถามนี้กันค่ะ สมมติว่าหน้านะคะ มันก็จะมีหน้าของเราต้องมาถามกันก่อนว่าหน้าของเราเนี่ยมันใหญ่จากอะไรนะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่จากกระดูกกรามของเราเอง นั่นก็คือแบบนี้ แบบที่เน็ตมีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้เห็นไหมว่ามันเป็นกระดูกเนี่ย อันที่สองเนี่ยพออย่างเงี้ยมันก็จะเห็นใช่ปะบางคนก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ของเน็ตจะมีกระดูกกรามตรงนี้ อันที่สองนะคะ ใหญ่จาก ไขมันของเรานะคะที่มันพอกอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาดูมันก็จะแบบ บวมๆใช่ไหมแต่อันนี้คือพี่เน็ตไม่มีไงนะ อันที่สองอันที่สามนะคะ คือใหญ่จากกล้ามเนื้อด้านหลังตรงนี้นะคะ คือเวลาเรา กัด หรือว่ายิ้มพูดแล้วตรงเนี้ยมันนูนออกมา เวลาจับมันก็จะแข็งๆนะคะ ด้านที่สี่นะคะ หน้าใหญ่จากอะไรนะคะ จากหนังที่หย่อนยานออกมานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่เป็นสาวๆเด็กสาวๆหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของเราก็จะมา V-SHAPE ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราแก่ตัวลงเนี่ยหน้าของเรามันจะกลายเป็น U ค่ะ ก็คือตรงเนื้อเรามันก็จะ sagging หรือหย่อนลงมาก็ทำให้ดูหน้าใหญ่นะคะ ทีนี้ถามว่าโบท็อกสามารถทำให้หน้าเรียวเล็กได้จริงหรือเปล่านะคะ ตัวที่ 1 จากกรามกระดูกกรามเนี่ยโบท็อกไม่ช่วย เพราะโบท็อกไม่ใช่ยาสลายกระดูกนะคะนั้นฉีดไปกระดูกตรงนี้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันที่2นะคะโบท็อกสามารถให้ไขมันตรงนี้มันหายไปได้ไหมใช่ไหมคะโบท็อกก็ไม่ใช่ยาสลายไขมันเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าหนูยังมีไขมันตรงนี้โบท็อกก็ไม่ช่วยนะคะ และอันอีกอันนึงก็คือโบท็อกก็ไม่ช่วยให้หนังที่มันหย่อนฟึบยกขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะซึ่งถ้าอยากจะแก้ไขวิธีเนี้ยก็ต้องไปอีกหลาย ๆ วิธี ซึ่งคลินิกหรือสถานพยาบาลต่าง ๆ เขาก็จะมีบอกว่าตรงนี้จะแก้ไขยังไงนะคะ แต่ถามว่าโบท็อกสามารถทำให้หน้าเราเล็กได้จากตรงไหนนะคะ ก็คือจากกล้ามเนื้อกรามบริเวณนี้ของเราเองนะคะ นั่นก็คือ เมื่อเราฉีดโบท็อกเข้าไป เขาก็จะไปคลายกล้ามเนื้อกรามตรงเนี้ยของเรานะคะทำให้ช่วงแรกของการฉีดเนี่ย พอฉีดเสร็จปั๊บไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยหมอทำไมมันยังเท่าเดิมอยู่เลย มันไม่ใช่ยาสลายกล้ามเนื้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันคือยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นหลังจากที่ไม่ว่าน้องจะฉีดยี่ห้ออะไร แต่ต้องเป็นยี่ห้อที่ผ่านอย.นะ น้องก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเมื่อยๆนะคะ เนี่ยแหละคือโบท็อกออกฤทธิ์ละ เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ย เมื่อยๆภายในหลังจากฉีดประมาณ 7-14 วันนะคะ ช่วงที่เราเมื่อยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าอย่างเราเคี้ยวจากที่เราเคยแบบ เนี้ยมันก็จะแบบเมื่อยอะใช้ได้แค่นี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้ พอกล้ามเนื้อตรงนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ปั๊บเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนคล้ายกับคนที่เวลาน้องเห็นไหมเวลาไปโรงพยาบาลหรือไปที่ไหนอะค่ะ ก็จะเจอคนที่ขาลีบใช่ไหมนั่นก็คือเขาไม่ค่อยได้เดินไง ไม่ค่อยได้เดินหรือขามีความผิดปกติทางด้านแบบอัมพฤกษ์อัมพาตที่ไม่ได้ใช้ขาเป็นเวลานานๆเนี่ยกล้ามเนื้อน่องตรงนั้นมันก็จะลีบลงใช่ไหมคะก็เปรียบเสมือนกล้ามเนื้อกรามของเราเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ใช้ติดต่อกันมาประมาณเดือนนึงคือใช้งานได้น้อย ตรงเนี้ยมันก็จะลดขนาดลงไปนะคะ ซึ่งผลของการลดขนาดกรามเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ 3-6 เดือน แล้วแต่ชนิดของโบท็อกนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละก็คือเป็นประเด็นที่ว่าโบท็อกสามารถทำให้หน้าเรียวได้ยังไง ก็จะมีผลเฉพาะตรงกล้ามเนื้อตรงนี้นะ แล้วก็ทำให้เวลาเรายิ้ม ตรงนี้มันก็จะไม่บานออกมานะคะ แต่ถ้าน้องยังมีไขมันตรงนี้ และมีกล้ามเนื้อตรงมีกระดูกกรามตรงนี้อยู่นะคะ หน้ามันก็จะยังใหญ่เหมือนเดิม ซึ่งอาจจะต้องเป็นการรวมระหว่างการทำโบท็อกและทรีทเมนต์อื่นๆในการช่วยนะคะ โบท็อกก็ช่วยแค่ตรงนี้อย่างเดียวค่ะ